นี่เช้าแล้วเหรอครับ สวัสดีครับคุณลุงแซนด์วิชวันนี้จะให้ผมไปทำอะไรครับ วันนี้นะ ฉันเนี่ย จะให้หลานเนี่ย ไป สร้าง คล้ายๆร้านค้านะไปสร้างร้านค้าซะนะ ไปสร้าง ครับแล้วจะให้ผมสร้างยังไง สร้างยังไงก็ได้ของแก แกสร้างได้ก็ ดีแล้ว แล้วเจ้าอย่าลืมเดี๋ยวลุงรับสมัครงานเองเดี๋ยวให้คนพา เดี๋ยวให้ทุกคน เดินไปซื้อของจะได้ไม่ต้องมา ถามคุณ ไม่ต้องถามลุง เดี๋ยวนะครับแล้วทำไมเดี๋ยวนี้ลุงพูดติดอ่าง เออช่างมันเถอะ โอเคนะผมไปสร้างก่อนนะครับ เดินดีๆนะหลาน เดี๋ยว เขาบอกว่าให้เราสร้าง แต่ เราไม่รู้ว่าจะสร้างตรงไหนเอ้ยสร้างตรงนี้แหละพื้นที่กว้าง หวัดดีเจ้าแกะน้อยเจ้าแกะโง่ เรียบร้อย ทำงานได้ ได้ค่าแรงไหมเนี่ย ก็ไม่รู้นะคุณลุงแซนด์วิชนี่ คุณลุงจะให้ปะวะ เอ๊ะ เซเว่นก็ทำยาก จะทำไงดีวันนี้ เอ๊ะ บัคคลอส เวลาเข้าเราก็จะเจอประตูเลื่อนแต่อันนี้งบหมด ใช้เป็นประตูนี้ก็ได้ เอ๊ะ เราว่า คุณลุงแซนดิส แปลกๆชอบกลนะ คุณลุงแซนด์วิช วันเพ็ญ วันนี้ เป็นวัน ทุกอะไรไม่รู้ เย่ จะทำไงดีตรงนี้ อ๋อเป็นกรง ไม่เอาไม่สวย ลุงบอกว่าทำไงก็ได้ใช่ไหม ทำให้มัน hardcore ไปเลย นี่แน่นี่ นี่ นี่ โอ้ hardcore จริง อันนี้ hardcore ไปหรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราก็โชคดีนะที่เกิดเป็นหลานคุณลุงแซนดิส ดีกว่าที่บ้านเยอะเลย ที่บ่น โอ้ เอ๊ะ ตรงนี้ ก็จะแกะงอ นี่ เอ้า นี่ นี่ อยากให้ทุกคนดูจัง เฮ้ ว่าแต่เขาจะดูยังไง เราคุยคนเดียวก็ได้หรือ อ๋อ เราบ้าไปแล้ว เราคุยคนเดียวก็ได้นะ เนี่ย ถ้ามีคนมารู้ นะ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  อันนี้แคชเชียร์ อือฮึ นี่ นี่นี่ นี่ นี่ เราอยากให้ลุงแบบว่าสร้างเองจัง ขี้เกียจ เอาแบบนี้ดีกว่า บอกลุงว่า ใกล้มืดแล้ว งดคุย งดเล่น กับต้นไม้ เดี๋ยว เฮ้ย เราเริ่มบ้าแล้ว คุยคนเดียวก็ได้ เนี่ย เจ้าเฟี้ยวก็ โอ้ย ทำไงได้มันอยู่ในคอก แทนที่จะมีคนมาช่วยก็ไม่มี เฮ้ย อยู่เมืองนี้ก็อยู่คนเดียว อยู่ที่บ้านมีเพื่อนเล่นนี่ เอ๊ะ เรียบร้อย แหลกจังทำไมตากระตุกกระตุกนะ กระตุกอีกแล้ว เราว่าวันนี้ เราง่วงแล้ว เดี๋ยวค่อยมาสร้างต่อในวันพรุ่งนี้ เย้ นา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 หวัดดีครับ ดูแลเจ้าเฟี้ยวให้ผมด้วยนะ เจ้าเฟี้ยว ดูดีๆด้วยล่ะ ลุงแซนดิแซนวิชครับ ว่าไงหลาน คือผมใกล้จะเสร็จแล้วครับ แต่ผมง่วงนอน ผมขอนอนก่อนได้ไหมครับ ได้สิหลานไปนอนเลย ครับ